สวัสดีครับผมเซลล์เอจัดให้นะครับ วันนี้จะพามาดูรถเกี่ยวนะครับ ก็สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจ รถเกี่ยวนวดข้าวนะครับคูโบต้านะครับในช่วงเดือนเมษายนนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นดีๆนะครับ พิเศษสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถไปเกี่ยวข้าวนาปังนะครับ หรือจะเตรียมรถไว้เกี่ยวข้าวนาปีนะครับ ก็ต้องบอกว่าโปรโมชั่นก็ยังจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ ก็ รีบๆนะครับ เพราะว่า ก่อน ถึงฤดูนี้นะครับ ก็ส่วนลดช่วยดาวยังจะมีเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ ยังมี ชุดบำรุงรักษา 1 ปีนะครับ KM Package นะครับ แถมให้นะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถเกี่ยวนะครับ วันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะพามาดูสต็อกนะครับ ในสาขาชยางกูลเราจะมีรถเกี่ยวนะครับ DC 70 G Pro นะครับ ตอนนี้ก็มีสต็อกอยู่ 2 คันนะครับ มีลูกค้าจองไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ยังมีพี่ใหญ่เรานะครับ DC 108X นะครับ ตอนนี้ก็ มี 2 คันเหมือนกันนะครับ มี 2 คันเหมือนกันนะครับ ก็ ทั้ง 2 รุ่นนี้ครับก็ ต้องบอกว่าสำหรับลูกค้าที่สั่งจองส่งประเมินสินเชื่อหรือช่องทางอื่นๆนะครับ ก็สั่งจองกันเข้ามาได้นะครับ เนื่องจากรถเกี่ยวปีนี้ก็ค่อนข้างจะ ต้องบอกว่าเป็นการจัดสรรละกันนะครับ จากทางสยามคูโบต้านะครับ แต่ตอนนี้เราก็มีรถพร้อมส่งนี่ติดจองแล้วนะครับ ติดจองแล้วนะครับคันนี้ก็มีลูกค้าจองแล้วนะครับ ส่วน DC 108X ก็มีลูกค้าจอง1รายนะครับ เหลืออีก1คันนะครับ ตอนนี้ยังว่างนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งในส่วนของ ราคาแล้วกันนะครับของ DC 70 G Pro นะครับ 1,148,000 บาทนะครับ1,148,000 บาทนะครับ ก็จะเป็นรุ่น 70 แรงม้านะครับ แบบถังอุ้มนะครับ ส่วน DC 108X นะครับก็ 1,630,000 บาทนะครับ 1,630,000 บาทนะครับในรุ่นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวปีนี้นะครับจะมีเปิดตัวนะครับเป็น DC 108X Cabin นะครับหรือตัวตู้แอร์เรากันนะครับ ก็มาติดตามกันนะครับว่าเราจะเปิดตัวกันช่วงไหนนะครับ ก็ตามข้อมูลตอนนี้ก็ถือว่า ในตู้แอร์นะครับ DC 108X ตอนนี้ก็มีการปรับพัฒนาเพิ่มขึ้นจากตัวตู้แอร์รุ่นที่ผ่านๆมาแล้วกันนะครับ เนื่องจาก ในรุ่น DC 108X ตู้แอร์นี้นะครับ ก็จะมีกล้องมาให้แล้วนะครับ มีกล้องส่องด้านหลังให้ แล้วก็มีจอมอนิเตอร์มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นประตูนะครับทางขึ้นนะครับ เราจะแบ่งเป็นโซนหน้าต่าง 2 โซนนะครับ โซนด้านล่างกับโซนด้านบน ด้านบนก็สามารถสไลด์หน้าต่างได้นะครับ ก็ป้องกันคือไม่ต้องเปิดประตูทีเดียวนะครับ เพื่อลดอาการ ฝุ่นเข้าห้องโดยสารนะครับ แล้วก็พวก ตะแกรงนะครับ ตะแกรงพวกแผงคอนเดนเซอร์แอร์นะครับเขาก็ทำให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ในรุ่นตู้แอร์นะครับ ก็ค่อยมาติดตามรับชมกันนะครับว่าตู้แอร์ DC 108X นะครับในปีนี้นะครับ จะสวยงามเพียงใดนะครับ ก็เร็วๆนี้นะครับก็ เดี๋ยวจะสินค้าจริงมานะครับ เดี๋ยวก็จะมาถ่ายรีวิวให้ดูนะครับ ก็มันก็มีปรับเพิ่มขึ้นมาหลาย ๆ จุดเลยนะครับ เป็นต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ด้วยนะครับสำหรับ DC 108X ตู้แอร์นะครับผม ส่วนรายละเอียดสินค้าอื่น ๆ นะครับ ถ้าลูกค้า สนใจนะครับ หรืออยากสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ของรถเกี่ยวนวดข้าวก็แจ้งเข้ามาได้นะครับสนใจรุ่นไหน สเปครุ่นไหนประมาณไหนนะครับ แล้วก็ สินค้าใหม่นะครับ ก็อยู่ในแผนนะครับ แต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเขาจะเปิดตัวประมาณช่วง เดือนไหนนะครับ ก็จะเป็นรถเกี่ยวขนาดใหญ่กว่านะครับ <laughs> โดยประมาณนะครับ DC 120X นะครับ 120 แรงม้านะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปติดตามรับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับผม เบอร์ติดต่อนะครับเซลล์เอจัดให้นะครับ 0853020234 0853020234 นะครับ ก็รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้านะครับ ก็จากคูโบต้าเจริญชัยนะครับ สาขาชยางกูลจังหวัดอุบลนะครับ ตอนนี้ก็สำหรับลูกค้าใหม่ก็ยังดาวน์เริ่มต้นที่ 30%นะครับ ส่วนลูกค้าเก่านะครับ ดาวน์เริ่มต้นที่ 20%ถ้าเป็นลูกค้าเก่าเกรด A บวกเกรด A นะครับ ก็ดาวน์เริ่มต้นที่ 10%นะครับ สามารถผ่อนนานสูงสุด 7 ปีนะครับ ทำแบบรายปีครั้งเดียวได้เลยนะครับ แบบไม่ต้องมีงวดย่อยก็สามารถทำได้นะครับผม ก็รายละเอียดก็มาชี้แจงประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับFC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกด ไลค์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะทำคลิปมาแนะนำ เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับลูกค้าทุกท่านละกันนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ